E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาว อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวนะคะ เราเริ่มต้นทักทายกันนะคะ คุณผู้ฟังแน่นอนค่ะ จบที่แดนซ์อย่างสักนิดนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นของเคลียร์ก่อนหน้านั้นคือได้อยู่ทักครับแล้วเราก็มีแอบดีด้วยเสือสิ้นลายคนข้างๆที่รักเธอนะคะ เราเริ่มต้นกับเส้นบางๆ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เพราะว่าเอออึกทึกคึกโครมกันมาก
ใช่พี่แจ๊ค
พี่แจ็คนะคะพี่แจ็คมานะคะแล้วพี่แจ็คก็เอ่อเรียกได้ว่าเต็มที่กับการมาประเทศไทยมากนะทำทุกอย่างหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกทีหนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด หมายถึงว่า คือก็อาจจะมีแวบไปมาใช่ไหมแต่ว่า สามสิบเอ็ด จะได้เจอกับเขาใครที่มีบัตรแล้วก็คงจะได้เจอกันนะคะ เรียกได้ว่าเออพี่แจ็คทำให้ข้าวผัดอเมริกันกลับมาเป็นเอ่อที่นิยมอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวถูกปะ
เขาจัดเป็นโปรเลยนะที่นั่นนะ
เห็นแล้วเป็นข้าวผัดอเมริกันบวกเอ่อซุป
สุดใช่ครับ
คือจังหวะแบบเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
<laughs> ถ้าพี่แจ็คไปซ้ำอีกนะ
ไปเมื่อคืนไป
ไปไปเมื่อคืนเพราะว่าใส่กางเกงสีเขียว
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อ่านะเขาชอบจริงอ่ะ อ่ะจริง ๆ คุณผู้ฟังก็ใครชอบอะไรก็ทำถูกป่ะใครสนุกกับอะไรก็ทำแล้วแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้ของที่มันโอเคด้วยอ่ะนะจริง
ใช่ครับ
ๆเขาควรจะติดต่อพี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
จริง
นะเราเราคิดอย่างนั้นนะน่าจะให้พี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเขาจริงจังกับการไปด้วยใจรักมาก ๆเลยนะคะอ่ะขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่ส่งข้อความทักทายกันมานะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเมื่อวานไม่ได้เห็นหน้ากันเลย แทบจะ แต่ตอนสักพอเสร็จอะซ่อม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 นี่เสร็จก็ได้เห็นหน้ากันด้วยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วสำหรับการสัมภาษณ์พี่แจ็คนะคะ คุณผู้ฟังสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยให้แบบปล่อยภาพออกไปเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนไอ้ exclusive อันเนี้ยนะเดี๋ยวจะบอกกันอีกทีหนึ่งส่วนคนที่ทักว่าพี่อ้อมใส่เสื้ออู้งานทำไมอะคะอ้อมใส่เสื้ออู้งานใช่ คุณผู้ฟังไม่เคยอยากอู้งานนะกวงเคยอยากอู้งานปะ
เพราะผมไม่อยากผมทำเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าไม่มีคำว่าอู้
อ่าตอนไหนครับ
ไม่มีความว่าความคิด
ครับ
ไปเลยใช่ไหม
ฮะ
คุณผู้ฟังบางทีเราก็รู้สึกนะ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมอ่ะบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบมัน on off off อ่ะอยากหยุดแต่ก็ลังเลอ่ะบางทีมันไม่มีเหตุนะ ไม่มีเหตุว่าแบบฉันป่วย
อืม
อ่าฉันต้องไปทำธุระ มันมีแค่ความรู้สึกอะถูกไหม
ครับ
บางทีมันมีแค่ความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากไปทำงานอะแต่อาจจะมีบางทีก็มีความป่วยเบาๆผสมสุดอะนะผสมลงไปด้วยอะแต่ที่สุดอะนะคะว่า ที่เรายังไม่ได้หยุดอะคุณผู้ฟังกับพี่กวงเห็นด้วยไหมว่าบางทีคนจำนวนหนึ่งที่ตอนป่วยอะไม่ลา เพราะจะเก็บวันลาป่วยเอาไว้ เอาไว้เป็นวันอื่นที่อยากหยุดจากออฟฟิศ
ลายยาวๆอะ
บางทีไม่ต้องยาวด้วย เอาไว้หยุดที่ออฟฟิศเพราะอะไรก็พอมันไม่อยากไปทำงานอะพอใช้คำว่าลาป่วยมันดูศักดิ์สิทธิ์กว่า ดูขึงขังจริงจังและดูน่าเกรงใจกว่า กับคำว่าขอลาหยุดอ่ะนึกออกมาค่อยๆนึกตามนะ มัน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 จะดูน่าเกรงใจกว่าสำหรับออฟฟิศอะอ่ะถูกป่ะแต่สำหรับบางออฟฟิศก็ ก็ไม่อ่ะเพราะว่าคำว่าต่อให้ลาป่วยบางออฟฟิศก็ไม่แคร์
แถมบางถามด้วยป่วยเป็นไร
ป่วยเป็นไร
<chuckles>
ไม่ได้เป็นห่วงนะทำไมต้องหยุดเอ
อืม้
ยแล้วก็จะต้องขอบส่งงานมาให้ทำอยู่ได้เอาจริงเจอออฟฟิศอย่างนี้นี่โคตรน่าเบื่อต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะคะเพราะว่าแล้วถามว่าทำไมคนจำนวนหนึ่งถึง
ครับ
เอ่อตอนรับตอนที่ป่วยอ่ะไม่กล้าใช้คำว่าป่วยเก็บคำว่าป่วยเอาไว้ใช้ตอนจะเกเรในใจนิดๆเนี่ยซึ่งไม่ได้ผิดด้วยนะถามว่าทำไมเขาต้องใช้มุกนี้เพราะจริงๆในทุกออฟฟิศมันควรจะจบตั้งแต่คำว่าขอลาหยุดแล้วป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
มันควรจะหยุดตรงนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเจ้านายควรจะเข้าใจคำว่าขอลาหยุดป่ะ เพราะว่าพอพอนี่ไงพอลาป่วยไม่ได้ถามด้วยความเป็นห่วงป่วยเป็นไรทำไมต้องหยุดต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
หรือลากิจลาไปไหน มันเลยทำให้รู้สึกว่า พอจะพูดความจริงแล้วมันดูดูไม่ได้รับผลที่ควรจะได้ทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์ของเราป่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็กลายเป็นว่าเอา career path มาขู่เอาโบนัสมาขู่ว่าคนแบบเนี้ย ไม่ความร่วมมือออฟฟิศ ระวังนะตอนที่โบนัสออกมีผลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนรับสมัครอะไม่ได้บอกว่าไม่มีเวลาให้เขาปะวะ
จริงครับ
แล้วลากิจมันคือลากิจทำอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ถูกต้อง
ลากิจเนี่ยใช้ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะอย่าให้คนในออฟฟิศต้องอยู่กันด้วย ความกังวลไม่กล้าลาถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะเพียงว่าว้ายลาแล้วเดี๋ยวต้องโดนตอบคำถามตอบคำถามแล้วลำบาก ถ้าเขาจะลาแปลว่าเขาไม่ไหวถ้าแต่ต่อเมื่อเมื่อเขามาทำงานแล้วเขาทำเต็มที่ด้วยนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายก็ควรจะพร้อมเข้าใจอ่ะบางทีเราว่าเราก็ยังโชคดีไงเนี่ยวันศุกร์เนี่ยขอลา
อือฮึ
ไม่ถามด้วย
อืม
คือคงรู้ว่าเออถ้าเอ่ยปากแล้วอ่ะแปลว่า ต้องไปจริงๆ
ใช่ใช่
เพราะว่าโดยปกติเราก็ไม่ใช่ลาพร่ำเพรื่อ
ใช่ถูกต้อง
อ่ะมันก็ต้องบางทีเราไปว่าแต่เพื่อนร่วมงานว่าแต่ออฟฟิศไม่ได้นะคะต้องถามตัวเองด้วยว่าเมื่อคุณมาคุณเต็มที่กับเขาเปล่า
อืม
เพราะบางคนเนี่ยมา late late
อืม
กลับเร็วเร็ว
อ่าจริง
แล้วก็จ้องแต่จะลาอันนี้ว่าออฟฟิศเขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะยังคงย้ำกับคุณผู้ฟังในวันที่โควิดมันกลับมาอีกรอบนึงหลายครั้งที่เราได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้ปิดโรงเรียนนั้นปิด คือถ้าคุณรู้สึกกังวลกับการออกมาข้างนอกไปออฟฟิศอะถ้าเกิดออฟฟิศเขายังพอคุยได้แล้วคุณมีความกังวลเอาว่าคุณบอกเขาได้นะว่าถ้าเกิดว่าทำงานจากบ้านได้คุณโอเคกับมัน อ่ะพี่ขวงว่าไงอะ
อืมถูก
เพราะมันผ่านกับระบบนี้กันมาแล้วอะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้วถ้างานมันอ่าเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา ผมว่าออฟฟิศเขาก็น่าจะยินดีนะอืมใช่
ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้หลายๆที่อ่ะมันเริ่มแบบจำนวนคนเป็นเริ่มเยอะติดจากโรงเรียนมาติดที่บ้าน
ใช่ ถูก
หรือติดจากไปตรงนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลตรงนี้และมีเงื่อนไขของสุขภาพลองพูดกับที่ออฟฟิศตรงๆดูนะคะก็ในเมื่อเรายังเคย work from home กันได้แต่ในจุดไหนถ้ามันจะต้องไปจริงๆ
อืม
ก็คือต้องไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าขอเขา work from home แปลว่าคุณต้อง work นะ
อือฮึ
ไม่ใช่ขอเขา work from home แล้วเออไปเที่ยว
อือฮึ
มันไม่ได้นะถูกป่ะ
ต้อง
เพราะฉะนั้นซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะไปด้วยกันนะคะอย่างนั้นแล้วข้อคุณผู้ฟังข้อความบอกว่าวันก่อนขี้เกียจไปเฉยๆก็ใช้พักร้อนไปเลยจ้า อ่ะได้นี่
ได้สิทธิ์ได้สิทธิ์ของเราไงอืม
ถูกถ้าเรื่องของเรามันแบบไม่ได้ทำให้ใครทำร้ายใคร
อืม
แล้ววันหยุดเรายังมีใช้ไปเลยจ้าเก่ง ถือว่าคุณกล้าตัดสินใจและทำในสิ่งที่ดูแลใจตัวเองค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์ และชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
เอ่อพุธที่แล้วเอาแค่นี้ก่อนเอาสั้นๆนะ ถ้าเรากำลังจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งที่เราคบมาสิบปี เดือนหน้า แต่เราไปเจอข้อความในมือถือเขาพูดกับอีกคนหนึ่งว่าเขาอยากดูแลคนนั้นน่ะ ทั้งๆที่คนนั้นก็มีภาระแบบถึงว่ามีลูกติดมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคิดถึงบอกรักอะไรเงี้ย ต้องทำยังไงวะเนี่ย ถ้าเราเจอเราต้องทำยังไง ผิดที่ฉันไปอ่านเจอเหรอ ส่วนหนึ่งแต่ประเด็นคือมันใช่หรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าพุธที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟังไปย้อนหลังได้เลยนะคะ และอย่าลืมคืนนี้สดๆได้ด้วยค่ะ กับเผือกหอมแล้วก็เติ้ลนะคะ กับ